กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง หน้ากล้องกับหลังกล้อง ช่างแตกต่างกันเหลือเกินแม่เกิดหยังขึ้นอีกแล้ว ทางชาวเน็ตถึงกับแห่สงสารน้องนาริตะ หลังจากแพรวพราวกับทางพระเอกซันได้ทำสิ่งนี้ เป็นหยังอีกพี่น้องก็มีในส่วนของดราม่าในช่องต่อต่อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ลงในส่วนของคลิปดังกล่าว ที่ทางน้องนาริตะได้ยืนแล้วก็ทางแพรวพราวกับทางพระเอกซันก็มีอ่าถ่ายรูปตอนหน้ากล้องก็คือถ่ายร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะทั้งทางพระเอกซันแล้วก็แพรวพราวกับน้องนาริตะได้ยืนถ่ายภาพร่วมกัน แล้วเพิ่นกะเปรียบเทียบหลังกล้องก็เป็นในส่วนของคลิปวิดีโอที่ในส่วนของทางน้องนาริตะได้ยืนอยู่คนเดียวแล้วก็ทางแพรวพราวก็เดินไปรับแขกในงานประมาณนี้แล้วทางพระเอกซันเพิ่นกะย่างคุยรับแขกอยู่คือกันพี่น้องแต่ว่าทางชาวเน็ตก็มีการพูดแล้วก็ดราม่าแล้วในส่วนของทางช่องเพิ่นก็ได้ลงไว้ว่าสร้างภาพถ่ายรูปอบอุ่นสร้างภาพเสร็จทิ้งลูกให้ยืนงงไม่มีใครจับมือฉันเลยนั่นล่ะพี่น้องคอมเมนต์เดือดสนั่นเลยทีเดียวในช่องต่อต่อเนาะพี่น้องเนาะหลายคนหลายท่านพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์แห่สงสารน้องนาริตะท่านนี้เพิ่นก็ว่าสงสารน้องจังเลยแทนที่คนเป็นแม่จะจับมือลูกไปด้วยบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าสงสารนาริตะน้องควรมีผู้ใหญ่สักคนที่คอยอยู่กับน้องในระหว่างงานยังไม่จบไม่รู้ใครไปใครมาน้องเขาไม่รู้จักทุกคนเขาคงรู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อยส่วนคอมเมนต์นี่เพิ่นก็บอกว่าจังหวะที่หันมาหาแม่แต่ว่าแม่บ่อยู่หม่องหันหันซ้ายหันขวายืนเคว้งอยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่มีใครสนใจคือสงสารนาริตะเลยภาพหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่เวลาสั้นๆที่เคว้งอยู่ตรงนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้น้องใจสลายได้เลยนะแม่เอ๋ยเนี่ยนะลูกคือดวงใจ วัดคอมเมนต์พี่น้องบางท่านก็บอกว่าการที่เขาหันซ้ายหันขวาหมุนไปหมุนมาจะก้าวไม่ก้าวจะเดินไม่เดินนั้นแสดงถึงน้องกำลังงงอยู่ไม่รู้จะไปทางไหนบางท่านก็ว่าถ่ายรูปเสร็จก็เดินหนีไปคนละทางบ่มีไผจูงมือน้องไปเลยสักคนว่าซั่นพี่น้องปล่อยให้น้องยืนอยู่คนเดียวได้ยังไง บางท่านก็บอกว่าถ้าเผื่อมีคนบ่หวังดีมาจูงน้องไปสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอ็นดูน้อง สงสารจิตใจน้องอีหลี คงจะเคว้งคว้างโดดเดี่ยวท่ามกลางผู้คนมากมาย ปาดคอมเมนต์พี่น้องในส่วนของอ่าทางช่องเพิ่นกะได้ลงไว้เนาะพี่น้องเนาะในส่วนของคลิปทางชาวเน็ตก็ได้ดูคลิปดังกล่าวนั่นละก็เลยเกิดเป็นประเด็นเดือดกันเลยทีเดียวพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่านางเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือลูกเด้ หลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วที่ละเลยความรู้สึก ครั้งก่อนก็งานวันเกิดผัวใหม่ ครั้งนี้อีก โอ้ย รับไม่ได้ว่าซั่นพี่น้อง บางเมนก็บอกว่านาริตะควรที่จะได้ไปอยู่กับบอสบิ๊กได้แล้วบ่สมควรอยู่กับฝั่งแม่ เพราะว่าบ่มีอิหยังที่มีประโยชน์กับลูกเลย แต่ละวันมีแต่ทำร้ายจิตใจลูกไปวันๆว่าซั่นพี่น้อง บางเม่นก็ว่าต้องการเอาชนะพ่อเขาทั้งนั้นละบ่เคยคิดถึงความรู้สึกของลูกจักอย่างดอก ควรมีแม่เมื่อพร้อมว่าซั่นว่าพี่น้องป๊าดหลายคนหลายคอมเมนต์สงสารน้องนาริตะ เยอะเลยทีเดียวพี่น้องบอกว่าสงสารน้องจับใจเลย เอ็นดูน้องอีหลีเบิ่งจากหน้าแล้วกะเบิ่งจากที่น้องย่างกลับไปกลับมาคือทำร้ายน้องมากเกินไปแล้วว่าซั่นพี่น้องแม่แต่ในส่วนของทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าเบิ่งจากคลิปเขาบ่กี่วินาทีแต่ว่าไปตัดสินแม่เขาแล้วว่าเขาบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ยสังคมชีวิตเนาะชีวิตมนุษย์เพิ่นก็ว่าแบบนี้พี่น้อง บางเม่นก็ว่าก็งานยุ่งยุ่งเนาะแขกก็เยอะ คงยังไม่ว่างมาจับมือลูก แค่คลิปสั้นๆแค่นี้ ตัดสินเขาว่าเป็นแม่ที่ไม่ดีแล้ว นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของคอมเมนต์พี่น้องหลายขนาดเลยพี่น้อง ถ้าอ่านไปก็สิยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้ก็เป็นประเด็น แล้วก็มีการถกเดือดถึงเรื่องนี้กันทันที แล้วพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า